กินมันติดเหงือก
กินกินมันติดเหงือก
กินเผือกติดฟัน
กินเผือกติดฟัน
กินทั้งมันกินทั้งเผือก
กินทั้งมันกินทั้งเผือก
ติดทั้งเหงือกติดทั้งฟัน
ติดทั้งเหงือกติดทั้งฟัน
เช้าฟาดผัดฟัก
เช้าฟาดเช้าฟาดผัดฟัก
เย็นฟาดฟักผัด
เอ็นฟาดฟัก
กล้วยตานี
กล้วยตานี
ปลายหวีเหี่ยว
ปลายหวีเหี่ยว
หิ้วหวีเหี่ยวไป
เหี้ยวหวีเหี่ยวไป
หิ้วหวีเหี่ยวมา
เหี้ยวหวีเหี่ยวมา
ระยองยะลา
ละลองละยาละลา
<laughs> ทหารบก
ทหารบก
ถือปืน
ถือปืน
แบกปูน
แบกปูน
ไปโบกตึก
ไปโบกตึก
ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก
ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก
หญิงหมอมี
ฉะนั้นหมอมี
แก้ฝีแก้หิด
แก้ฝีแก้หิด
ยานัดหมอชิด
ยานัดหมอชิด
แก้หิดแก้ฝี
แก้ชิแก้หินแก้ชิด
หมูหมึกกุ้ง
หมูหมกกุ้ง
กุ้งหมึกหมู
กุ้งหมูหมู
กุ้งหมูหมึก
กุ้งหมูหมู
หมูหมึกกุ้ง
หมูหมูกุ้ง
เปิดประตูโบสถ์
เปิดประตูเบิด
ปิดประตูโบสถ์
ปิดประตูเบิด
เปิดประตูโบสถ์
เปิดประตูเบิด
ปิดประตูโบสถ์
ปิดประตูเบิด
มาโดดอะไรยนต์ล้อยาง
รถยนต์ล้อยาง
รถรางล้อเหล็ก
รถยางล้อเหล็กยายกินลำไย
น้ำลายยายไหลย้อย
น้ำลายใหญ่หลอด